สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมช่องสาวน้ำบ้านนา สบายดียามแลงพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง ก่อนจะไปฟังข่าวดีก็มาเตรียมเงิน นี่ เตรียมเงินสิไปจ่ายให้คนงานเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ฟังเบิ่ง คันเพิ่นสิมาอีกเนาะ ก็สิจ้างอีก จ้างให้มันแล้วซะพี่น้องเอ้ย ก็เหลือนาอยู่บ่หลายไฮ่ดอก แต่ส่วนหลายก็สิเป็นจ้างเป็นให้มัดหลายกว่าบัดนี้ เพราะว่าที่เกี่ยวออกไปก็ยังบ่ทันได้มัดเด้ พ่อปู่ก็มัดผู้เดียว แล้วก็มีภายในแล้วจัก เพิ่นมัดผู้เดียวมาสองมื้อเลยนะ ห้าหกไฮ่ บ่ไหวเพิ่นว่า ก็เลยเอาเงิน ว่านี่พี่น้องก็งงนำ เฮาจ่ายเงินกีบตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่น้องน้ำ ว่าซั่น เพิ่นแชทมาหา เพิ่นทักมาหาเนาะ มื้อนี้สิไปจ่ายเป็นเงินบาทให้คนงานเกี่ยวข้าว มื้อนี้ได้คนงานอยู่ 10 คนพี่น้องเอ้ย ก็ไปตกเป็นเงินบาทอยู่กับวันละ 200 พี่น้อง วันละ 200 บาทนี่ วันละ 200 บาท จ่ายเป็นเงินบาทเลยมื้อนี้ จริงกะเฮาเองก็มีข่าวดี แล้วก็ก่อนสิไปฟังข่าวดีก็สิจ่ายเงินให้คนงานเกี่ยวข้าวก่อน ถ้าซุเพิ่นขึ้นมาพุ้นละพี่น้องเอ้ย จ่ายเงิน เงินนี่ก็จนได้เข้าเมือบ้านไปแลกเอาเงินน้อยมา ซั่นมันก็สิบ่ครบกันน่ะเด้ มันสิบ่พอกัน เลยแลกเป็นเงินร้อยให้ผู้ละร้อย ผู้ละร้อยว่ะ ให้ผู้ละ 200 200 ไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ทั้งหมดก็ 2,000 บาทเนาะ จ่ายไปพี่น้อง แต่ว่าขายข้าวก็ลุบ คันขายก็ได้ ช่วงนี้ก็ยังข้าวยังบ่เป็นราคาเลย แต่ก็บ่มีข้าวขายเลยแหละ เหลือข้าวอยู่ 10 กระสอบ ช่วงนั้นเฮาขายไปแล้วก็เอาไว้กินนำ ไว้เกือเป็ดเกือไก่นำเนาะพี่น้อง ไปจ่ายคนงานเกี่ยวข้าวกัน
ลงมาท่งนาพี่น้องเอ้ย พ่อปู่ข่อยได้คนงานขนข้าวอีกแล้วผู้ ป๊าดโธ่ สมุน มีหมู่อยู่สี่คน น้องเนยก็เสียงแซวแซวอยู่ พุ้น พ่อปู่กำลังสิขนข้าวพี่น้อง หลายๆ คนก็บ่ค่อยเห็นเนาะ คือลาวบ่ค่อยอยากออกกล้องปานใด โอเด้ ฮอดเถียงนาน้องเนยแล้ว ไปพี่น้อง ลงไปเบิ่ง ซุเพิ่นสิซอยพ่อปู่ขนข้าวหรือบ่ มาติดตามมาเบิ่งนำกัน งัวกะผูกยายอยู่แถวนี้แหละ สรุปแล้วมาขนข้าวหรือว่ามาหยังแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น ป๊าดโธ่ จักได้ลูกได้หลานมาทางไหนเต็มรถไถแหละบาดนี่ นัชชาผมสั้นๆนี่ สบายดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สบายดีแล้วแม่
สบายดีป่าลุง
นี่ดิ <laughs> จักได้อันลูกหลานเต็มรถไถ
เอ้ย
โอ้ จับเด้อจับเด้อ จับหมูเด้อตกเด้อ โอ้
เอ้ย
<laughs> ยังบ่ เออ
เออถอยหลังเด้อ
เออถอยหลังเด้อจับเด้อ ปลายมันตกลงเลย พอ มีแต่ผู้อยากขี่รถไถเนาะ
จับ
ย่านตกอ่ะ
เด้อจับเด้อ
จับเด้อพ่อเฒ่าไปเลยเด้อ คนเขายามแรงพี่น้องเอ้ย เข้าเข้า คนใช้ปะนี่ ยกสูงๆเด้อ ลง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 เข้าสิออกอันเข้าสิคนใส่ละนี่ ลงหมดคู่คน เด้ผู้เนยผู้ เอาซอยกัน เออเทือละมัดเทือละมัด
บ่ย่อบ่ได้บ่ย่อเด้อ
ไปย่อบ่ได้บ่ย่อ
ได้บ่ย่อ ตาย
แบกเลย เออ
โอ้ยตายเก่งเก่งเก่ง ย่อได้เด้อ ตะเล่งเก่ง เก่งแล้วเก่งแล้ว เออนี่ให้เอามัดใหญ่
เออหน่วยแหงเอามัดใหญ่ก็หมู่เลย
มันจะว่าแล้ว
นอนขึ้นไว้ เออ ทั้งหน้ารถผู้ได้ร้อยรถไถสิเหยียบ
มาแกบ่ที่หนังทำไมวะ
หัวบ่ได้นั่งแล้วเว้ย
ไปโลด ท้องหายดอก
โอ้ นัชชาก็เก่งเด้อ นัชชาก็ เอ้า นัชชาหาก็ได้สองมัด น้องเนยได้จักมัดแหละ น้องเนยนะ สาม
อีนี่เด้ ย่อบ่ได้บ่มึง
น้อยกว่าหมู่
บ่ได้ บ่ได้ บ่ต้องย่อ
ใช่
ใช่บ่ ใช่ก็อาบน้ำแล้ว
โอ้ โอ้ นัชชาหาก็ได้สาม ค่ะได้จักมัดแหละค่ะนะ
เก่ง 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 ไปโน่น ขึ้นรถ ขึ้นรถ รถ เด้อ
โอ้ย โอ้ย ว่าซั่น <laughs> กี้ได้รถใส่ข้าวหลายก็บ่มีบ่อนนั่งแล้ว
ด้ามแบกใส่กันหน่อย มึงมาเลย ว่าขี่รถไถได้อยู่บ่ผู้เฒ่า
เออ ขี่เลย
<laughs>
แล้วก็สิไปขี่ เออ คน
เขาคนละไฮ่เลยเนยเอ้ย สองคนเขาไฮ่ลุ่ม เนยผู้เดียวไฮ่เทิง
แบกเอาที่
โอ้ นัชชาก็เก่งขนาดเลย
อู้ เอาเป็นแม็กหนึ่งละ
โอ้ย เฮีย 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 พักก่อน พักก่อน เอาซอยข้าแล้วแม่ผู้นั้นกะ เอาซอย ย่อซอยกัน <laughs> หนักเติบได้มัดหนึ่ง มัดหนึ่ง น้องเนยสิขึ้นไปยังบัดนี้น้องเนยนะ ขึ้นไปเลี้ยงบ่ บ่ขึ้น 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 บ่ขึ้น
โอ้ย นี่ถือไปแบกเลย
บ่ ได้พ่อเฒ่าแปลงเอง
วางไว้รถแปลงดอก เมื่อยเศร้าเลย
<laughs> พักก่อน พักก่อน เออ พักก่อน โอ้ เมื่อยก็พัก พัก พักก่อน ไปกินน้ำก่อนไป มา ไปกินน้ำก่อน อึ๊บ โอ้ เก่งเด้อผู้นี้ก็ นัชชากับผู้ละมัด ผู้ละมัด เข้ากันได้ซอยกัน
อ๋อ ไปตรงนู้นดีกว่า
ใช่ ใช่ กูจะไปอาบปุ่มซื้อลงกับผู้อยู่หั่น ใช่ เอาลงกับผู้อยู่ลูก
พอถามว่าสิจับลงกับผู้อีเลย น้ำเต็มเลย
เมื่อคล้าย
<laughs> สองคนซอยกัน อ่ะ อุ้ม บ่ มันใหญ่โพดก็บ่เอาลูก โอ้ <laughs> มา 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 อึ๊บ เออ เอามัดน้อยๆ มันลูก มันคาย มันใหญ่โพด
ระวังคาย
อืม มา พอคนเขาแล้วเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่น อยู่พุ้ยอยู่เที่ยง ปีนต้นบักซีดา ไผใส่เขาว่า เอาบักซีดาไปให้เพื่อนค่ะ เนยบ่ใส่เพื่อนนะ พ่อปู่เป็นคนกองน้องเนยเป็นคนโยนลงให้ดูพี่น้องขยันแห้ง
เออขึ้นลงมา โยนแห้งดอกไหลลงมาลูก
มีแต่ผู้เก่งๆ
เออ มาไหลลงมา ลงโลด
<laughs> กองเขากัน ไงแน่เลยเด้พี่น้องเอ้ย
เอาละเอาเมื่อยจ้ะมันยังอยู่
<laughs>
คนเบิดซะก่อนอย่างลง เอา เบิดซะก่อน โอ้ ลงมาให้พ่อเลย อารมณ์จะหลุดเบิดซะพ่อ
อืม
ปล่อยไปก็จะเพิ่นไล่ก็เห็นกับบ่ทัน
<laughs> หยาดกบกันกับบ่ได้กบซ้ำบ่
เมื่อช้าแล้วภาษาบ่ได้ไอ้ดินเต็มหัวเนี่ย
พี่น้อง
โอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง พอยามจ่ายตังค์เลย
จ่ายจ่าย
จ่ายอยู่แล้ว
ถูก ขอบใจ
ผู้นี้รับสองคนเลย
เราผู้เดียวสองคนเลยนี่
อ่า
อันนี้สามบ่
สาม
มาพี่ลูกไปเมื่อวัน กูกับป้าอยู่ให้หน้าค่ะกลับไปเอา
ไผก็มีกำลังใจตอนได้เงินนี่แหละ
ไปอุ้มเอามาเงิน
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใช่ไหม
ยังใช่แม่อีกแล้ว
เอา200
นางนุ่น
โอ้ยสิเป็นหยังเด้อนี่
ไอ้คนนี้เลย
อายเด้อบ่อายแล้วไปยังขนาดเนาะ
ทางนี้จักคน
สอง
สอง
นี่เหลือสามตัวเดียว
เออจิ้งรีด
เออไอ้สัน
เอาลงไปทางนะอีนางลงอยู่บ่ เก็บกูมาไว้ให้เอื้อยในเด้ออยู่หมองอีร้อยคนเขาของข้างหน้าอีเนย
จากต่ออยู่มื้ออื่นนะ
หืม
เอาเก็บมาไว้อยู่
ขอบใจหลายๆเบิดสุขุสุคน
ใจละลายขอบใจละลาย
แม่ก็ไม่ได้คนแต่ว่าประหาผู้ใดประหาทำมาอีกก็ได้
เลยเลย
เออ
ไปพากันมึงอ่ะเอาผู้น้อยๆนี่สิขับรถน่ะ
เอออาชีโอ้ยคนละคันนะสองคัน
ป้า ด
คนนั้นคือน้ำเจ้าเฮ้ย
อืม
นาวีมาคือน้ำแม่
เอ้ยอันน้องหลีก็รับแทนเอื้อยเลย <laughs> บ่ว่าซั่น
ยังว่าแท้
ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเอาบ่
อยู่ดื้ออยู่เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนงานก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เรือผู้หนึ่งเรือเอื้อยน้องลีดเดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาเอาเองเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
จังได <laughs> แล้วให้หนึ่ง
อันหนึ่งแล้วแล้วก็ลงอันไฮที่สองหน่อยหนึ่งเลทเวลาเลย20 นาทีขอ20 นาที
เราบ่อยากมารับจ้างมัดขาวบ่ปัวละ บอกเราดู
ว่างอยู่ว่ามื้ออื่นนะ ผู้ชายนะ จ้างมัดเขาอ่ะ นะยอมเล่า
<laughs>
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ไปพี่น้องเอ้ย